นี่นะ พอร์ต พอร์ต demo นะครับ สองพันสองร้อย เหรียญนะครับ ก็คำนวณหลอตให้ดีแล้วก็เรา เขาเรียกว่าอะไร เราก็วิเคราะห์ของเรา แล้วก็ไม่ต้องตาม sig ห้อง sig ต่างๆ แล้ว แล้วแต่พิจารณานะครับ ออกออเดอร์ ก็เช่นถ้าเกิดว่า เราอยาก เอ้ย จังหวะนี้แหละเข้า เรากดเลย ไป TP SL จะมา auto นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตเรานะ เห็นไหม นี่นะ ประมาณนี้ อยากให้ TP SL ไกลๆก็เราก็อยู่ที่เราตั้งค่าของของตัวตัวไอตัว อี เอ ตัว semi ที่เรารันด้วยนะครับ แล้วก็อยู่ที่หลอตที่เราออกด้วยนะ ประมาณนี้ ออกกี่ไม้ก็ได้นะ มันก็จะตั้งให้หมดทุกทุกไม้ เห็นไหมนะครับ ตัวนี้แจกฟรีนะครับ ก็ไปที่ข้างใต้คลิปนะครับ เหมือนเดิม สามารถโหลดรัน วี พี เอส หรือว่าจะรันบนคอมที่บ้านก็ได้นะครับ ง่ายๆครับ ไม่ไม่ไม่หนักเครื่องนะครับ ใช้ฟรี โบรกไหนก็ได้นะครับ ไม่ต้องเปิดพอร์ตนะครับ เห็นไหมเห็นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมตัว SL เลื่อนเลยนะครับ ตามเลยนะ ตามเลยนะนะแล้วก็ลงมาแล้วก็ปิด ประมาณนี้ครับ เหมาะสำหรับแบบสะดวกสบายครับ กดแล้วก็ไม่ต้องทำอะไร ทีนี้อยู่ที่การบริหารบริหารพอร์ตของเรา บริหารจำนวนเงินในทุนในพอร์ต แล้วก็จำนวนหลอตที่เราออกนะครับ ก็อย่างเช่นผมออก ศูนย์จุดหนึ่ง พอร์ต สองพันสองร้อย เหรียญใช่ไหม มันก็ TP SL ก็จะประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าเราออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะเห็นไหม ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง TP SL ก็จะไกลมากนะครับ ไกลไป TP SL ไกลมาก นี่ปิดไป ก็ก็ถ้าออก ออกหนึ่งล่ะ เดี๋ยวผมจะออกหนึ่งหลอตให้ดู นี่เห็นไหม TP SL ประมาณนี้เอง เห็นไหมครับ ก็มันบริหารความเสี่ยงของพอร์ตได้ดีเลยนะครับ ระดับหนึ่งเลยนะครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้ออกหนึ่งหลอตแล้วมันราคาเด้งไป ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต มันก็เลยตัดไปให้ครึ่งนึง เห็นไหมนี่ แล้วก็พอ พอเด้งขึ้นไปอีกก็จะกันหน้าทุนให้แล้วนะครับ ประมาณนี้ นี่มีประโยชน์มากเห็นปะ ไม้หนึ่งหลอตก็เมื่อกี้ก็ทำกำไรไปแล้ว ถ้าเราออกอีกล่ะ ออกกี่ไม้ก็ได้นะครับ มันก็ตั้งให้หมด เห็นไหม เห็นไหม ประมาณนี้นะครับ ก็แจกฟรีครับ ก็จบการรีวิวประมาณแค่นี้ครับ